เป็นงาน LIBSolarTownhome
โซล่าทาวโฮมพี่เฟิร์นเป็นยังไงบ้าง
อ่าวันนี้เฟิร์นก็มางานเปิดตัว
กับพรีเซนเตอร์
LIBSolarTownhome นะคะ ก็สำหรับบ้านทาวน์โฮมที่หลาย ๆ บ้านมีปัญหาว่าทำไมเราถึงติดโซลาร์เซลล์ไม่ได้ เรื่องพื้นที่เรื่องอะไรวันนี้ก็
เออ
EnergyLIB ของเราก็ออกมาจัดการปัญหานี้ให้แล้วค่ะ สามารถติดต่อได้แม้พื้นที่จะแบบแคบหรือมีปัญหาก็ตอนนี้หาซื้อได้แล้วค่ะ
อืมเรียกว่าเปิดแอร์แบบได้แบบ
ฉ่
ยาวนานฉ่ำกว่าเดิม
ใช่ค่ะสามารถใช้แอร์ได้ แปด ชั่วโมงทั้งวันชิลๆเลยค่ะ ก็จริงๆ แล้วอากาศร้อนแบบนี้ก็อยากให้ทุกบ้านได้มีนะคะ มันดีต่อคุณคุณภาพชีวิตเราครอบครัวแล้วก็น้องหมาด้วยค่ะ
เออ
เออใช้แล้วไม่มีปัญหาค่าไฟเลย
ใช่ค่ะดีขึ้นเยอะค่ะ
เออเหมาะกับไลฟ์สไตล์ยุคนี้ยังไงคะใบเฟิร์น
เหมาะกับไลฟ์สไตล์ในการที่เราออกมาทำงานเหนื่อยๆแล้วกลับบ้านเราอยากจะเปิดแอร์ฉ่ำเนาะแปดชั่วโมงก็อากาศบ้านเราก็ร้อนค่ะอย่างตัวใบเองใบเป็นคนอยู่ติดบ้านเนาะก็อยากให้แบบเราไม่ต้องกังวลใจเรื่องค่าไฟพุ่งเรื่องค่าแอร์เรื่องอะไรที่เรากังวลใจแล้วก็อยากให้น้องหมาเราแบบนอนเย็นฉ่ำที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ค่ะ
อ่า เออ
ำเอาฝากฝาก
เออนี่ฝากนิดนึง
ค่ะก็ หาซื้อได้นะคะ ตอนนี้ติดต่อพูดคุยได้ที่เอ่อห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะคะ วันนี้ก็เปิดตัวราคาอย่างน่ารัก รายละเอียดยังไงก็ติดตามกันได้ค่ะ อยากให้ทุกคนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ
เออ
แหม
อ่าอ่าพี่เฟิร์น
ล่า ล่าสุดเพื่อนเราอยากให้ยกให้เราเป็นเพื่อนเพื่อนเจ้าสาวอันดับหนึ่ง
เจ้าสาวไมไม
น้องไม้เป็นอยู่แล้วค่ะ
เออ
เลยเหรอยังไงก็ต้องเป็นให้ได้
ต้องเป็นค่ะต้องเป็นต้องจองไว้แล้วก็จองเลี้ยงลูกจองทำทุกอย่างกับน้องไว้เลยค่ะ
อันนี้เราเคลียร์คิวงานของเราเลยไหมครับเพื่องานของเพื่อนโดยเฉพาะ
ล็อกไว้เป็นปีแล้วเลย
โอ้โห
ค่ะตั้งแต่เขาไปดูหมอว่าวันไหนดีแล้วหนูก็เอาเลยล็อกวันนั้น
อ๋อ
แสดงว่าเราคิวเราเป็นผลส่งผลกระทบถึงวันวันแต่งงานเขา
เออ
คิวเขาค่ะ
เอาเหรอเหรอ
เขาเขาเราใช่
พอเพื่อนเขารู้คิวเขาบอกเราคนแรกเลยปะ
บอกค่ะนินทาตลอดนินทากันตลอดเวลาว่าอ๋อได้หรือยังได้ยังอะไรอย่างงี้
อ๋อ
เพราะเขากลัวเราไม่ไปไม่ได้อย่างนี้หรอ
เหมือนคือเฟิร์นเฝ้าน้องตั้งแต่แบบขอหรือยัง
โอ้
จะหรือยังอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาพอวันนี้มันถึงวันที่เขาขอกันหรือจะมีงานจริงๆมันแบบมันมันลุ้นมันดีใจไปด้วยอะค่ะ
เออ
แสดงว่าเราตามทุก
อืม
moment เขาเลย
ใช่
เรียกว่าใส่ใจชีวิตเขา
ใส่ใจสุดๆใช่เพราะว่าเพื่อนรอบตัวมันไม่มีใครดูมีวี่แววว่าจะได้แต่ง
หายใจ
อ่าใช่รวมถึงเราด้วย
เลย ใช่
อุ้ย แรงมาก
แรงมาก
อ้าว
เป็นยังไงบ้างคะหัวใจพี่เฟิร์นตอนนี้
เอา
โอ้
โอ้
แรงมาก
ก็มีให้ถามนั่นไง
หัวใจ
ค่ะเออโยงมา
มันแดงเหมือนชุดไหมคะ
เป็นยังไงบ้างกับ
เออหัวใจหัวใจโอเคค่ะหัวใจทำงานแล้วก็ ช่วงนี้ก็ลุยกับโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วก็มีหัวใจรักเพื่อนๆที่ได้แต่งงานทุกคนอย่างนี้แหละ
เอ
ใช่ป่
ค่ะ
อ
ะ
ใช่เลยล่ะ
หลายคนบอกว่า หลายคนบอกว่าโสดแล้วสวยแซ่บขึ้นจริงไหมคะ
ใครบ้าง
ไม่มีนะใครคนนั้น แรงอ่ะ
เออยังไงคะ
ก็ ก็ใช้ชีวิตไปตามเรื่องนะคะทำงงทำงานโดยปกติค่ะ
เออแบบมีแก่นสารของเรา
ก็บ้างไม่มีบ้างแล้วแต่ช่วงเลยค่ะใช่
เออ
ไม่งงไม่เหงาอะไรเขาบ้างหรอมันหลายปีแล้วเด้อ
ไม่เหงาเลยค่ะอาจจะเป็นช่วงนี้มันมีหมาด้วยแล้วก็แบบเตรียมเตรียมคนมีงานอีกที่มันต้องรอต่อเนื่องอีกสี่โปรเจกต์ค่ะมันก็เลยค่อนข้างแบบโอเคเดี๋ยวลุยทำล็อตนี้ให้เสร็จ
อ๋อ
ทุกวันนี้บอกว่าคุยกับหมารู้เรื่องแล้วยังไงบ้าง
ก็เขาในวันที่เราเครียดเขาก็เป็นความสุขค่ะส่วนวันไหนที่เรามีความสุขเขาเป็นความเครียดให้เราอยู่แล้ว
เออเวลาเราแบบเออ
เขาทำเขาทำได้ทุกอย่าง
อ๋อเหรอ
เวลาเราคุยอะไรอย่างเงี้ยเราคุยกับเขายังไงอะภาษาที่เราคุยกับน้องหมา
ใช่ เฮ้ย
ไหน
ไม่
เออ
อ่า
อ่า
ฉี่ลงแพดได้ไหมลูกแม่ขอร้องอะไรเงี้ยเพราะว่าจะมีแบบเออฉี่อยู่ทั่วบ้านอะไรเงี้ยมีพยายามฝึกอยู่
เออ เออ ก็คือ มีไหว้หมาแหละไหว้น้องแล้ว
ไหว้หมาขอร้องทุกอย่าง
เออ
เลย
ได้ผลไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคย
วันที่มีความสุขเป็นความเครียด
หรอ
มีความสุขกับอยู่กับกับการอยู่กับหมา
มีบ้างค่ะเครียดบ้างค่ะปนๆกันไป
คิด
แล้วหนุ่มๆมีเข้ามาบ้างไหมคะ
หนุ่มๆไม่มีเลยค่ะศูนย์เปอร์เซ็นต์
โอ้
ว้าย
สิบเดือน
สวยขนาดนี้นะสวยสวย
โอ้สิบเดือน
สวยระดับเบอร์นี้เบอร์ต้นน่ะนะไม่มีได้ยัง
สวยขนาดนี้
เออ
ไง
มันปล่อยมันมันปล่อยมันร้างได้ยังไง
ไม่มีจริงๆ
เอ้ย
หนุ่มๆไม่มีเอาหมามาล่อเพื่อแบบว่าเออจะได้ทำความรู้จักหมาบ้าง
เอาหมามาแล้ว
มาดูหมา
ไม่ใช่จริงๆแล้ว
มาดูหมาบ้านเราไหม
เอาหมามา
มาดูหมาบ้านเราไหม
เออ ไปดูหมาบ้านเรา
หมาบ้านเราก็มีแก
เออ
เหมือนแบบทำความรู้จักเพื่อจะได้มา
ไม่มีใคร ไม่มีใครเอาอะไรมาล่อหลอกเราทั้งนั้น
เป็น target
เออหรือว่าเราไปหลอกล่อใครมา
เออ
เราก็ไม่ได้เอาหมาไปล่อหลอกใครเลย
อ๋อ
อ่า
เราเราไม่เปิดหรือเปล่าหรือแบบว่าเราปิดตัวเองเปล่า
ปิดไหมไม่ปิดหรอกค่ะตอนนี้ก็ทำงานจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกมันก็
เออ
happy ดีค่ะอืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมล่ะอะไรวะ
ใช่ไหมล่ะไม่รู้
เสริมเสริมเสริม
ด้วยความที่เป็นใบเฟิร์นเขาเลยไม่กล้าเข้าหา
เขาไม่ชอบเราใช่ไหมคะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเรามันดูแบบว่าสูงส่งเกิน
อ๋อ
เออสูงส่งเกินเอื้อม
ไปมันดีเกินไปมัน
ไม่น่าใช่นะคะ
แต่สเปคเราไม่ได้ไกลตัวไปใช่ไหมเฟิร์น
เราไม่มีสเปคเลยแต่ไหนแต่ไร
เพื่อนๆมีหาให้ไหมคะพกกให้หาให้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่มีใครหาให้เลย
แล้วแล้วคุยกับพกภาษาอะไรครับ คุยภาษา
เฮ้อ
อะไรนะ
จะคุยกับเวลาคุยกับกิกกี้ภาษาอะไรครับเวลา
อ้าวแล้วมันหันแล้วฉันไม่
เออ เอางี้จริง
มันชอบไว้เสียงแปลกๆมาฟังไม่ออก
อ๋อ
เออ
น้องพีทอายุสี่ขวบอะไรก็ไม่รู้เขา
เออ
จริงๆคนจริงๆหนุ่มที่จะต้องเข้ามาหาใบเฟิร์นจะต้องเป็นแบบ
แบบไหน
แบบไหน type
ไทป์ไหน
เบอร์ไหน
ไหน
ที่จะทำให้เราเปิดใจ
type หมาเด็ก type แบบ
เออ
เออหมาเด็กหมาแก
เออ
หมาเด็กหมาแก่ daddy พี่หมีอะไรเงี้ยอ่ะสไตล์ไหน
่ เพย์บอยฮอตเนิร์ด ชอบแบบไหนจ๊ะ
อุ้ยอุ้ย
ไม่มีสเปคจริงๆค่ะก็เลยก็เลยไม่รู้อ่ะเธออย่ากดดันไม่รู้จริง
อ่า อืม ไม่แต่
ถ้าชอบก็คือชอบแค่นั้นเลย
ๆถ้าชอบก็คือ
ไม่มัน
เออ
ชอบ
จะต้องมี feel แบบแพ้อะไรแบบเนี้ยแบบมาแบบ feel นี้แล้วแพ้อะไรอย่างเงี้ย
คนรักสัตว์ไหมอะไรอย่างงี้
แพ้พระเอก
ไม่เคยไม่แพ้ไม่
โอ้
ไม่แพ้อะไรเลย
ไม่เคยแพ้พระเอก
ไม่ไม่ไม่เหมือนพอมันไม่ได้รู้ว่าเรามีสเปคอะไรมันเลยจับจุดไม่ได้เนาะว่าเราจะต้องแบบเดินมาแล้วเป็นแบบนี้ใช่เลยอะไรเงี้ยแต่
เอาแบบเอาแบบรักสัตว์เนี่ยช่วยเราเลี้ยงหมาได้แหละ
เออ
อ่า
อันนี้ต้องอันดับหนึ่งไหม
เออ
ใช่ไหมถ้าถ้ารักสัตว์ก็ได้ดีค่ะ
นิดนึง
เออ
อืม
เออ
สักทีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเชียร์งานไปก่อนได้ไหมแฟนมันยากเกินไป
ไม่แล้วเฟิร์นคิดว่าเฟิร์นจะถึงเวลาเมื่อไหร่
เออ
ในการ
กี่โมงเนาะ
เออเออ
เออมา
ไม่น่าเลยไม่รู้เลยไม่มีวี่แววจริงๆค่ะ
บอกตัวเองสิคะ
มันยังไม่ต้องการเหรอ
ก็เออมันมันเออมันก็เรื่อยๆไปแบบเนี้ยค่ะไม่ไม่ซีเรียสเลยอะไรอย่างงี้
ใช่ไหม เออ เออนาทีนี้คือใบเฟิร์นไม่ต้องการมีผู้ชายมาอยู่ข้างตัว
ถ้ามันเป็นพรหมลิขิตถ้ามันจะมีได้มันก็โอเคแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลิขิตเมื่อไหร่
แต่เพื่อนบอกให้มีได้แล้ว
เพื่อนยังหาไม่ได้เลยค่ะส่วนใหญ่มีแค่น้องไมค์คนเดียวเองค่ะ
เหนื่อยไหมกับการแบบว่าต้องออกมาแบบว่า ทุกคนมาถามว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่อย่างเงี้ย
ไม่เหนื่อยนะก็เข้าใจแต่ว่าเราหนูไม่มีอ่ะ
สีสันเนาะ
สีสันใช่
เอออ่ะอีกเรื่องหนึ่งไปแล้วนะ
ไปไหน
เรื่องงานเรื่องงานอย่างว่า ทุกรายทุกละครที่เป็นรีเมค แซ่บๆอะไรเงี้ยชื่อใบเฟิร์นมันต้องโผล่มาคนแรกอะไรเงี้ย
ไม่ใช่
รู้สึกยังไงบ้าง
โอเคค่ะ happy เพราะว่าของหนูชื่อของหนูไม่ใช่แค่รีเมคนะคะ
เออ
rerun ก็ชื่อหนูค่ะส่วนใหญ่โอเคมากๆค่ะ
<laughs>
แรง
ชิล
เออพอล่าสุดมันมีแบบเหมือนเหมือนมีโปรเจกต์หนึ่ง ก็ชื่อหนูโผล่มาอีกแล้ว
ติดอันดับต้นๆที่ควรที่จะเออน่าจะถูกชู
เออ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อรู้สึกยังไง
เออ
อ๋อก็โอเคค่ะรู้สึกขอบคุณดีกว่าที่ทุกคนนึกถึงอะไรเงี้ยอาจจะด้วยความที่พอมันเป็นโปรเจกต์ที่เขาใช้คำว่าอะไรนะ
มันแซบมันถึงไง
เอออะไรแบบเนี้ยเขาก็จะนึกถึงชื่อเรา
ใช่
อะไรเงี้ยก็ก็ดีใจค่ะ
เป็นจริงบ้างหรือยังที่ข่าวออกมาเล็ดลอดล่าสุด มีบ้างหรือยัง
อย่าให้หนูถูกฟ้องเลยค่ะ
อุ้ย
เออ
อ่า
เอาเป็นว่าก็ก็มีติดต่อมาทั้งทั้งรีเมคและไม่รีเมคดีกว่าอะไรเงี้ยแต่มันก็มีล็อตที่หนูรับไว้แล้วที่หนูบอกว่าสี่สี่เรื่องนี้รีล็อตนี้คือต้องทำอันนี้ก่อนแต่อันอื่นก็ยัง
เออเออเออ อันนั้นคือเคลียร์ก่อนใช่ไหม
ใช่ต้องเคลียร์งานค้างก่อนค่ะ
เออโปรเจกต์ใหม่ยังไม่ติ๊กถูกใช่ไหม
โปรเจกต์ ไม่รู้ว่าใหม่ของพี่แต่หนูใหม่ไหมไงไม่แน่ใจ
อ๋อ
อ๋อแสดงว่ามันมีผสมกันไปที่สี่เรื่อง
มันมีผสมกันไปค่ะที่ยังพูดไม่ได้
แต่ว่าทุกอย่างก็อยู่ในขั้นพูดคุยแบบ
เปล่าที่ไม่พูดชื่อคือจำไม่ได้
ค่ะใช่แต่ว่ามีเรื่องโปรเจกต์แรกเนี่ยกำลังจะเปิดกล้องถ่ายแล้วค่ะ
เรื่องอะไรนะ
เรื่องแรกค่ะเรื่องแรกแต่เขายังไม่ยอมให้หนูพูดอยู่ดี
อ๋อ พูดชื่อ
ใช่
แต่เสียค่าปรับ
<laughs> รอก็คือ
ก็อย่างก็อืม
ละครแซ่บๆก็คือต้องชื่อใบเฟิร์นเท่านั้นปะ
จริงๆไม่แซบก็มีค่ะแต่ทั่วไปจริงๆก็ติดต่อปะปนกันมาค่ะ
เออ
อืมอย่างโปรอย่างโปรเจกต์แบบยิงปืนน่ะ
ใช่
บูบูบูนี่อะไร
ก็คือโปรเจกต์ใหม่เหมือนกันไหม
ใหม่ใช่ไหมลูก
หรือว่า
เออจริงๆนั้นอยากไปเรียนส่วนตัวค่ะไปเรียนเองเพราะว่าเป็นคนกลัวปืนกลัวอะไรอย่างนี้แต่ว่าคิดว่ามีแนวโน้มที่จะต้องได้ใช้ได้ทำก็เลยแบบไปบังคับผู้จัดการไปเรียนไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อ เรียนกับพี่นิว
พี่กับพี่นิว
เป็นยังไงบ้างแบบสอน
สงสารพี่นิวมากค่ะคนอื่นเขาเขามาเรียนยิงปืนเขาก็อาจจะไม่มีพื้นฐานเนาะ
เออ
นอกจากหนูไม่มีพื้นฐานแล้วหนูมีปัญหาไปด้วย
ยังไงคะ
เฟิร์นทำไมต้องยืนพอยเท้า
หอยเท้ายิงปืน
ยิงซ้ายปุ๊บสไลด์ยิงขวาสไลด์พี่นิวบอกปวดหัวมาก
เป็นสายลับสาวเหรอ
ใช่พี่นิวถามตลอดทำไมเดินต้องไขว้ขาเขายิงตายแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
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 แล้วมี
เออ
เปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนไม่ค่อยได้ก็ให้พี่เขาอดทนไปนิดนึงใช่
เขาอดทนเราแทน
เขาอดทนเรา
เขาเรียกว่าเป็นการติดอ่ายิงปืนติดแกรมไหม
ติดติดเออติดสวยติดสาวผู้ชายก็จะไม่ค่อยเข้าใจว่าน้องบิดสะโพกทำไมครับอะไรอย่างงี้ก็มี
จบคอร์สยังคะพี่เฟิร์น
มันมัน
ลงเรียนไว้ครั้งเดียวค่ะเพราะว่าคุณครูน่าจะถอดใจแล้ว
อ๋อ
มันเป็นอย่างที่คิดไหมพอเวลาไปเรียนเพราะว่ามันนงมันหนักด้วยปืนจริงอะไรอย่างเงี้ยพอเราไปเรียนจริงแล้วแบบมันเป็นอย่างที่เราคิดป่ะหรือว่ามันยากมากเลย
ยากค่ะแต่ดีกว่าที่คิดเพราะรู้สึกว่าไอ้ช่วงจังหวะที่เราได้ยิงมันมีช่วงที่แบบมีสมาธิอะไรเงี้ยอืม นี่ขนาดมีสมาธิ
มีแล้ว
มีแล้ว
มีอะไรอื่นอีกไหมคะจะต่อยมวยต่อย
ไม่มีแล้วค่ะประมาณนี้
เออ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณใบเฟิ
โอ้ยจบไวมาก
ร์น